มาพี่น้อง มื้อนี้พ้อกับเสือเผ่นอีกแล้ว เป็นจั่งใดน้อหลังจากเลขออกแล้วเรามาคุยเล่นกัน มีผู้ใดได้47แหน่บ่ เลขมันออกหยังวะติ เด้อ วันพุธที่28เนาะ โอ้ย ปากกาก็บ่ออกพี่น้อง วันพุธที่28วันพุธที่28มันออก116 3 7 4เนี่ยพี่น้อง เห็นบ่ ผู้ใดว่าเสือเผ่นโมเมก็ไปเบิ่งย้อนหลังเด้อ เสือเผ่นลงไปตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้ว เลขออกปุ๊บเสือเผ่นลงตัวเลขให้ทันทีเลย จับได้บ่74พี่น้อง74นี่เข้าอยู่นี่ตัวนี้74อันนี้สูตรแรกเนาะสูตรหนึ่งตัวนี้สูตรหนึ่ง บัดนี้ อีก คลิปหนึ่งอ่ะ เสือเผ่นเอาลงไปแล้วได้พากันเห็นบ่ บอกว่าสูตรนี้เป็นสูตรสอง นี่สูตรนี้เป็นสูตรสองมาเข้าเลขล่างเด้พี่น้องเข้า63นี่เห็นบ่นี่ อันนี้วงไว้ว่ามักทั้งหมดซื่อๆแต่บัดมันออกนี่ มันออก63เนาะพี่น้อง เข้าเทิงบนเข้าเทิงล่างสองสูตร สูตรหนึ่งสูตรสอง สูตรสองนี่เราก็ปล่อยมื้อนี้เป็นมื้อแรก เป็นไดพี่น้องสี่ตัวซื้อง่าย อย่าลืมกดติดตามไว้เด้ออย่าลืมกดติดตามเสือเผ่นไว้เด้อ กดครั้งหนึ่งติดตามแล้วก็กดครั้งที่สองติดตามทั้งหมดเด้อจั่งสิเห็นหมด จั่งบ่พลาดเวลา ไอ้คลิปแล่นผ่านบัดยามนั้นหาบ่พ้อเดะบ่กดติดตาม63 63เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวเสือเผ่นจะมาคำนวณให้คลิปหน้า แต่ว่า เดี๋ยว อันนี้นี่จะคำนวณต่อให้เลยนี่ ต่อจากวันที่28โอ้ยมือกับขาตั้งกล้องบ่มีพี่น้องมัน อยู่สถานที่บ่สะดวก วันพุธที่28พฤษภาคม มันออกตัวนี้เนาะที่เสือเผ่นได้ลงไว้ก่อนหน้านี้แล้ว74มาคำนวณต่อเลยบัดนี้
ออกมาแล้วเนี่ย
4 ต้องใส่ปากกาแดงก่อนพี่น้องปากกาแดง ปากกาแดง แป๊บหนึ่งเด้อแป๊บหนึ่งเด้อ ใจเย็นๆพี่น้อง คำนวณ อ้าว 7 7 8 9 0 2 2 3เนี่ยพี่น้อง ตัวนี้นี่จะเป็น รอบวันศุกร์ อย่าลืมแคปชั่นหน้าจอไว้เด้อ ผู้ใดมักตัวใดจับใส่เอาเพราะว่ามันจะบ่ค่อยหลุดเนาะพี่น้องเนาะโดยมากมันก็จะเข้าทุกงวด เนี่ย เราไล่มาไล่มาเนี่ยมันเข้าทุกงวดมันมาหลุดแค่2งวดแล้วมันก็มาเข้าเริ่มสิเข้าต่องวดกันอีกแล้ว อันนี้จะเป็นของงวดวันศุกร์เด้อพี่น้อง อย่าลืมแคปชั่นหน้าจอไว้เด้อ เอา